มาในเรื่องของที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์นะคะในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะพร้อมคณะตรวจเยี่ยมโรงเรียนสังวาลวิทย์ค่ะรับทราบความก้าวหน้าและปัญหาอุปสรรคนะคะในการจัดการการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ค่ะ พลเรือเอกพงเทพหนูเทพค่ะองคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมคณะค่ะตรวจเยี่ยมโรงเรียนสังวาลวิทย์ 1ค่ะบ้านห้วยสะอาดหมู่ที่ 4 ตำบลถ้ำเจริญอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬโดยมีนายสนิทขาวสะอาดค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬผู้อำนวยการโรงเรียนสังวาลวิทย์ 1และหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ค่ะได้ให้การต้อนรับและนำตรวจเยี่ยมโรงเรียนเพื่อรับทราบความก้าวหน้าถึงปัญหาอุปสรรคค่ะในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ค่ะใช้รูปแบบการเรียนการสอนแบบ on hand ให้ครูประจำชั้นนะคะจัดทำใบงานแบบฝึกหัดแจกให้กับนักเรียนทุกสัปดาห์ค่ะส่วนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ก็ใช้รูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์ค่ะโดยจัดตารางเรียนตารางสอนครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ค่ะ
ครับซึ่งในช่วงภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนสามารถเปิดทำการเรียนการสอนได้ตามปกติครับแต่ว่าการดำเนินการต้องมีมาตรการป้องกันโควิด -19 ซึ่งมีการเฝ้าระวังอย่างเคร่งครัดกันด้วยของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับสำหรับปัญหาและอุปสรรคของการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ on hand ก็พบว่านักเรียนเนี่ยขาดความรับผิดชอบในการทำใบส่งงานครับน้องสุ
ค่ะ
แล้วก็ส่งงานไม่ครบตามที่อาจารย์กำหนดไว้ตามวันเวลาที่กำหนดไว้อาจเนื่องจากว่านักเรียนบางกลุ่มครับอยู่กับญาติคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายซึ่งไม่สามารถที่จะให้ความรู้เรื่องการอธิบายให้น้องๆนักเรียนได้ที่ต้องส่งงานตามที่อาจารย์กำหนดไว้ การเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ก็พบว่านักเรียนบางกลุ่มนี้ขาดอุปกรณ์ที่สำคัญที่ใช้ในการเรียนครับ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องสำคัญนะบางทีอยู่กับคุณตาคุณยาย
ค่ะ
ก็เข้าใจแหละบางทีคุณยายก็ไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไงก็ต้องใส่ใจต้องให้ครบนะ
ค่ะ